สวัสดีครับวันนี้มาชมเกมเวทปัม W W E 2K 22นะแมต์สองทีมตำนานไฟกันอยู่กันในศึก TLC อ่าทีมผู้ท้าชิงมาก่อนเลยจุดไฟอลังการงานสร้างแมตต์นี้จริงชัมสแมทดาวท็กทีมเป็นแมตต์ จับฟาดโตแพ้คัดออกทีมไหนเหลือเหลือรอดก็เป็นฝ่ายชนะนี่คือโฉมหน้าพุทธาชิงอย่างตึง เดอะบราเทอร์ออฟเดสักชั่นดีอันเดอร์เทคเกอร์และเคนอลังการไหมปัจจุบันสองคนนี้ก็เลิกปั้มไปที่เรียบร้อยนะอาย,อยุเยอะละปล่อยลูกหลานปั้มไป,ป แค่เปิดตัวก็กินขาดละ,ะยังไม่จบต้องเปิดไฟเอา้าทำไมไฟไม่ขึ้นรอบเวทีอ๋อขึ้นหน้าฉากไม่ปกติต้องขึ้นรอบเวทีดิอ๋อสงสัยงบหมดอ่าแล้วทีมเจ้าของแชมป์ <c oughs> มาถึงก็โมมากเลยโรดด็อกเจสซี่เจมครึ่งหนึ่งของแชมป์สแมกดาวแท็กทีมจากทีมดิจิเนเรชั่นเอ็กเมื่อคลิปศึกเซอร์ไวเวอร์ซีรีส์อยู่ในทีมรุ่นเก่านะเอาชนะรุ่นรุ่นใหม่ ไม่ธรรมดานะเก่าแต่เก่าวันนี้เก่าออกเปล่าเจอพี่น้องทำลายล้างโอ้ปลาไมใส่เดี๋ยวเจอกันแอดเลนเป็นอันเดอร์เทเกอร์ด้วยเขวเองโดดนี่คนดูเชียอันเดอร์เทเกอร์เลยหนาวแน่แลคู่หูของเขา เอ็กซ์แพแน่นอนไม่ใช่บิลลี่กันปายขึ้นขนาดนี้ละอีกครึ่งของจำสแมคดาวท็กทีมคนนี้อยู่ทั้งทีม DX และทีม n w o แหมหลายตีนนเรา คนนี้สายดีดเฮ้ยจะว่าไปเอ็กแพเคยคู่กับเคนนี่ว่าเคยเป็นแชมป์แท็กทีมคู่กันด้วยโอ้โหเจอคู่หูเก่า เบิร์ตัวเสร็จแล้วมาเตรียมนัวนี่ทีมไหนโดนปราบออกหมดก็แพ้นะเอาลุยเลยต่อยใส่เอ็กแพ็กครับโฟกัสที่อันเดอร์เทเกอร์พอแอดเล่นนะ เวียงเข้าเทินบักขึ้นอดโดนบล็อกเว้ยอ,อะไรเก๋เหรอนี่แน่ดีดนักมานี่ทิ้งศอกเอาอีกเปล่าเอาอุ้ยโดดหลบเจ็บลิซซี่ห่วยโอ้ยเอาใหญ่เดีย๋ยวนี่แน่ตั้งหลักก่อนบิ๊กบู๊ตไปปาเคนกระทืบอ,อย่างเมามัน ตืบตืบบังมาแก้ตัวนี้นเล็กดอบตุวังไปบล็อกเก่งมากเอ็กแพดเฮ้ยเบี่ยงไปไหนไม่ไปซอกไปอุย้ยตื๊บเก่งเอาครับป๋าเคนไปเอาโต,โต๊ะทำหน้าที่เป็นบอยชั่วคราว <laughs> มานนี่เลยจับโชคสแลมไปก่อนทีนึงมัดจำมาโรดดอกด้วยเอามาช่วยเพื่อนแม่พเพื่อนที่แสนดีอะไรโหดดอกปาไม้ใส่ถีบหน้าให้เยอะนะเองเนี่ยมานนี่เลยขอโชว์หน่อยโถเอ้ยจะโชว์ไม่ให้โชว์เดี๋ยวใส่ใส่หนักเป็นพิเศษอุย้ย อุ้ยเดี๋ยวโดนแย็บตืดตืดจึงตืดจึงตืดจึงโอ้โหสิกเนเจอร์เลยอ่ะโอ้แล้วพี่แกต่อเป็นปั๊มแฮนด์ดอสแลมอันนี้ฟินิชไม่น่าเชื่อแอดโดนท่าไม่ตายก่อนนอนอืดเลยเดี๋ยวตั้งหลักก่อน อ่าบล็อกได้ซัดหน้าให้มานี่เลยขอจัดใส่ไข่เอาปาเคีนโดนก่อนโอโเอายี่โดนลุมสิเราชิบเหยแล้วสองหนึ่งโอโ้โหงามไส้ฮะป่าเคีนโดนอีท่าไหนวะเนี่ยเอ๊ะ โอ้โหโคตรลุมไหวไม่เนี่ยเราโอ้โหดูโอ้โหอุสานอนดีๆแย่แล้วจะรอดย ana, oh, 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 oh. Mm ังไงสะบักสะบอมแล้วลูกช้าแล้วต่อยหน่อย เอ็กแพมันมนี่เลยโจกระเดือกแน่มาช่วยอีกโอ้โหเหนื่อยคูณสองโ,อโหนี่แค่ทีมดีเอ็กลองนะถ้าดีเอ็กหลักที่เป็นทิปโปเอสับชอนไม่เคล่นน่จะขนาดไหนวะเนี่ยถ้าโดนลุมเนี่ยมาโอ้โหยุงละโอ้โหขอบคุณเอ็กแพ็ โอ้ช็อตเมื่อกี้เอ็กแพคไม่ช่วยนี่จบเลยแม่เป็นนอนบอลไส้ของ NWO นี่ว่า <toujours> โอ้ยโดนทำหมันห่วยจะรอดยังไงโอ้หเอ็กแพคเอ็นนอนบอลไส้นี่ว่าโอ้เออตั้งหลักหน่อยโอ้ยเบาๆก็ได้พี่ ส,สถานการณ์ตลับปัดนะโอ้โห<อ>เยอะนะเองมันนี่เอ็กแพคเดี๋ยวจัดให้หมดเอาอุตสา่าขึ้นมาเหวี่ยงทิ้งอีกเอาโดนปะวะโดนแค่ตีนเฮ้ยหักขาโอ้ย เดี๋ยวตั้งหลักได้ก่อนพวกเองโดนไม่น่าตั้งหลักได้ละวูดว้เอ็กแพไปที่กันคนดูนู่นบิ๊กบูทไปขอตั้งหลักก่อนมาเข้ามาเลยขอทีละคนไปเข้ามุมเอ็กแพไปไป,ไปอยู่กับเพื่อน แล้วก็พอดีสิมันนี่เลยโจค,บบโคู่รับไปดับเบิลโชกแลมอุ้ยขีลรุมนะเอาละจังหวะนี้ขึ้นบนเทินบัคเกิลเลยทีนี้ดอซ้ำเลยคนดูเอาโอโ้โหโชกแลมได้โตอยู่ไกลโอดของไงตอ เอาโลดดอกนี่แหละจับสูเ้เพกไปเอกแฝดเดี๋ยวอย่าก,กวนกวนนักโอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บล็อกทัน,เ,นเกือบจนเจียน <c oughs> เอ๊ะเมื่อกี้ไม่สะใจขออีกขออีกได้ไหมต้องได้อะโจ๊กเดือกมานี่เลยลุมนัก เอาไปอีกดับเบิ้ลโโสแสลมสะใจเว้ยรวมรักเลยเอา้าวสวยอย่างนี้จับพอดีเลยสป,ปายัตเตอร์อัตโต้โลดดอกตกรอบเหลือเอ็กแพ็กกับเราหนึ่งหนึ่งหวานละเองโคกหน้าให้แม่ นึกว่าจะแน่ขอโมนหน่อยมาซิวล้เดี๋ยวเองตามเพื่อนเองไปอ่าอนีพอดีเลยโจกกระเดือกไปลงนาลกโทกแสลมใส่โตัวเรียบร้อยเดอะบารท์รรออฟเดทักชั่นเป็นแชมป์สแปคดาวแท็ทีทมทีมใหม่มญญแ,แต่ฉลองคนเดียว ป๋าเคนรีบไปประชุมมีประชุมคลมอเป็นนายกเทศมนตรีอ๋องงี้นี่เองที่รีบแพ้มาฉลองคนเดียวก็ได้สะใจวุ้ยโคตรเหนื่อย